Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม ALICEFiction นะครับผม ในที่สุดข่าวดีที่หลายคนรอคอย ก็ถูกปล่อยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กับเกม ALICEFiction เป็นเกมแนว Turn Based RPG ของดีจากทางค่าย Wonder Planet ที่ล่าสุดได้ประกาศข่าวดีตามสัญญา เกี่ยวกับวันเปิดให้บริการในฝั่ง global อย่างเป็นทางการออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันแล้วเนาะได้มันพร้อมกันแน่นอนครับ ทั้งในระบบ iOS และ Android แถมยังลงบน store ไทยด้วยนะครับ ใครที่กำลังรอคอยเกมนี้อยู่นะฮะ เตรียมล้างเครื่องเคลียร์พื้นที่กันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับเกม ALICEFiction นี้นะครับ เป็นเกมแนว Turn Based RPG ภาพสไตล์อนิเมะสุดน่ารัก ที่ผู้เล่นจะได้ทำการจัดทีมตัวละครเหล่าสาวๆที่มีเอกลักษณ์ออกไปดำเนินเนื้อเรื่องต่อสู้กับโลกแห่งจินตนาการที่เรียกว่าอลิสซึ่งเป็นเมตาเวิร์สที่ดูล้ำและแปลกตามากๆเลยทีเดียวครับ โดยตัวละครแต่ละตัวนั้นนะฮะจะมีเสียงพากย์จัดเต็มพร้อมเอฟเฟกต์ skill ท่าสวยๆให้ได้ชมกันด้วย หากเลี้ยงสีเพชรได้ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะ ส่วนระบบของเกมนี้นะครับก็จะมีระบบเนื้อเรื่อง ระบบ Gacha ระบบ quest ระบบ mission รับของรางวัล ระบบร้านค้าแลกเปลี่ยน และอีกหลายอย่างที่รอใช้งานตอนวันเปิดจริงสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนว turn-based นี้นะฮะไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่เราได้ดูรูปภาพ และได้ฟังเนื้อเรื่องของเกมนี้ไปแล้วนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอเกม ALICEFiction กันเลยดีกว่าเนาะว่าภาพจะสวยและน่าเล่นขนาดไหนนะครับ
フォークロア。それは人々の認知情報が集合し、アリスに生まれた新たな命。
我が剣、アロンダイトに切れぬものはないさ。これは魔剣の力だ。元は聖剣なのだがな。
まさか今神託が降りちゃった？起動パワー解放。私だって女王だし。
秦の始皇帝とは俺のことだ。やれ、兵馬俑。親友気分はどうだ？
伝説の英雄よ、褒めたたえなさい。おごる平家は久しからず。
この戦争、戦いのために振るいましょう。償いましょう。
我が聖僧よ。
ハデスの目が及ばぬなら力になれましょう。なるべく痛くしないから、起き上がらないで。
さあ、開幕です。
我が太刀は見切れまい。
あなたが契約するのは誰ですか？
おかしな人ですね。さっきは彼女と私を重ねていたのに。
หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ไม่ว่าจะเป็นระบบภาพฉากการต่อสู้ ถือว่าทำได้ออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็น่าเล่นมากๆด้วย ก็อดใจรอกันเอาไว้หน่อยนะพวกนาย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ได้เล่นกันหมดทุกคนแน่นอนครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่กำลังรอเกม ALICEFiction นี้อยู่นะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฉันคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละ